กะเพราหมูสับกุ้ง ข้าวผัดกุ้งปลาหมึกนี่สดมากเลย แล้วดูพี่เขาให้กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะคะกะเพราหมดเลยนะคะ อยากกินแบบบ้านๆ เดี๋ยวอาม่าจะลองชิมดูนะคะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะอาม่าหิวข้าว รสดีมากเลย
อร่อยไหมคะอาม่า
อร่อยมากเลยลูกเร็ว
งั้นหิวแล้วขอชิมด้วยคนค่ะ
ชิมเลย พี่เขาอยู่ตรงนี้ด้วยเราไม่พอเดี๋ยวเราสั่งมา
เป็นกะเพราหมูสับแล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะใส่
ใช่ รสชาติดีมาก
กะเพราผ่านเลยค่ะ
ไม่
เผ็ดรสจัด กุ้งสด
ตัวใหญ่กะเพราบ้านๆอย่างนี้นะคะ อร่อยมากเนี่ย กะเพราปลาหมึก สุดยอด เดี๋ยวอาจจะมีซ้ำพี่เขา
ถูกใจมาก ปลาหมึกไม่เหนียวเลยค่ะ แล้วก็สด เอามาทำเมนูกะเพราโคตรดีบอกเลย ชิ้นใหญ่ด้วย ตอนนี้เราหิวกันแล้วเรากินทุกจานเลยค่ะ